สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ไปเที่ยวกับป้าอ้อนเช่นเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนไว้ดูคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนทำต่อจากการท่องเที่ยวเมือง Odda นะคะ การท่องเที่ยวจากเมือง Odda ยังไม่จบนะคะ ป้าอ้อนจะพามาชมสถานที่ที่จอดรถบ้านที่ใหญ่ที่สุดในเมือง Odda นี้เลยนะคะ เมือง Odda ถามว่าทำไมเป็นที่จอดรถบ้าน ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองทางผ่านที่จะผ่านไปทางใต้ของนอร์เวย์ ไปทางตะวันออก ไปทางตะวันตก ไปทางเหนือได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ป้าอ้อนจะพาไปเที่ยว ขับจากเมือง Odda นะคะ ขึ้นไปทางเมืองบาเก้นนะคะ แล้วก็จะพาชมน้ำตกสวยๆนะคะ ที่มีหลายๆที่ที่ผ่านไปทางภูเขานะคะ เมือง Odda นี้มีน้ำตกเยอะมากเลยนะคะ ดังที่ป้าอ้อนทำคลิปที่เล่าที่ผ่านๆมานะคะ อย่างคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่มีหุบเขาที่ล้อมรอบและก็สวยงามนะคะ มีสโนว์ตกค้างที่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็พาชมบ้านแต่ละหลังนะคะ สีบ้านแต่ละหลังนี่แจ่มมากเลยนะคะ มีขาวมีเหลืองมีแดงนะคะ เชิญชมวิวสองข้างทางไปกับป้าอ้อนค่ะ ป้าอ้อนขอนำเสนอนะคะ ถ้าใครผ่านมาตรงนี้นะคะ จะบอกว่าเมือง Odda นี่เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ ชมเพลินตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นวิวภูเขาวิวบ้านวิวน้ำตกที่เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศนอร์เวย์นะคะ อาจจะอยู่ ชิดไปทางฝั่งตะวันออกนิดหน่อยนะคะ เป็นเมืองอยู่ทางใต้นะคะ มาที่ Odda นี้นะคะ มีอาหารไทยอาหารต่างชาติ มีหลายๆอย่างบริการที่นี่พร้อมเลยนะคะ มีสถานที่ช้อปปิ้งพร้อมเลยค่ะ มีดนตรีแสดงตอนกลางคืน ให้เราได้พักผ่อนให้เราได้นั่งดื่มนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งไปที่เส้นทางที่จะขับไปทางบาเก้นนะคะ ช่วงนี้ป้าอ้อนเที่ยวทาง Odda อยู่นะคะ จะพาขับจาก Odda ไปทางเมืองบาเก้น แล้วก็จะขับจาก Odda ไปเซตเตนดานนะคะ หรือไปทางออสโลได้เลยนะคะ เชิญชมในคลิปต่อๆไปที่ป้าอ้อนทำและนำเสนอนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อนเชิญชม วิวสองข้างทางแล้วก็ชมน้ำตกไปสวยๆกับป้าอ้อนเลยนะคะ อย่าเพิ่งจากไปนะคะ ท้ายคลิปมีภาพสวยๆของน้ำตกนะคะ เชิญชมวิวสองข้างทางไปก่อนนะคะ
Don't judge me. Just wish he knew.